ขั้นตอนต่อไปนี้คือการตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบเบรกนะครับ ตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ พบว่าอยู่ในระดับที่ยังมาตรฐานอยู่ครับ ประมาณเจ็ดมิลครับ ยังใช้งานได้อีก ระยะ ระยะหนึ่งครับ
ร่องเรื่องก็ยังถือว่าลึกอยู่และอยู่นะครับ
ครับ
ก็โอเค ถ้าเกิดว่าเจ็ดมิลนะครับ ใช้ได้ก็ใช้ต่อนะครับก็เช่นเคยนะ
ครับ ครับ
กระดาษทรายขัดๆหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ ขัดหน้าจานเบรกครับทำความสะอาด
อ่าเป่าๆหน่อยแล้วกันนะครับโอเค
ครับ
ประกอบไปครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ของการดูแลช่วงล่างก่อนขายค่ะ ของเต็นท์จามรรถสวยนะคะ เพราะรถรุ่นนี้มีสมรรถนะและก็ช่วงล่างที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่ง แล้วก็มาพร้อมกับความนุ่มนวลนะคะ เพียบพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ รถรุ่นนี้มีระบบความปลอดภัยก็คือมี เอ บี เอส และ อี บี ดี ค่ะ เราจึงต้องทำการตรวจเช็ค ปรับเปลี่ยน แล้วก็ทดสอบในเบื้องต้นด้วยว่า ระบบที่ช่วยเสริมการเบรกที่มีประสิทธิภาพนี้ยังคงใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่ค่ะ แน่นอนเราใส่ใจทำให้ในทุกๆคันค่ะ มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รถที่เพียบพร้อม และก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงๆค่ะ